แบบนี้นะครับ โอ้ของกินเต็มเลย พวกขวดพวกนี้น่าจะขายได้นะเนี่ย มีนมเปรี้ยวด้วยวะ เด็กไม่น่าจะ เฮ้ย อันนี้ได้
พี่คะ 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 พี่ทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ พี่ทานอะไรหรือยัง
ยังเลยครับ
นี่ค่ะ หนูซื้อผลไม้มาฝากนะคะ
เฮ้ยคุณออมใช่อ่ะ
พอดีหนูเห็นพี่เขานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เลยสงสาร
เฮ้ยคนแบบนี้ไม่ค่อยน่ายุ่งสักเท่าไหร่ครับ
คุณกันคะ พี่เขาก็เป็นคนเหมือนกันนะคะ ออมว่าเราไม่น่าจะไปเหยียดเขาแบบนี้นะคะ
อืมคนแบบนี้เขาไม่มีอนาคตหรอกครับไปกันเถอะอย่าไปยุ่งกับเขา
พี่คะ พี่คะ ไอ้นี่ค่ะ หนูให้เงินพี่ไว้ ให้พี่เก็บไว้นะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่อยากได้ครับ
พี่รับไว้เถอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
งั้น หนูมีลอตเตอรี่ให้พี่ให้พี่เก็บไว้นะคะ หนูซื้อเอาไว้เผื่อโชคจะเข้าข้างพี่อะค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ผมเก็บกินเช้ากินค่ำอย่างนี้ก็ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับคุณพี่
ไม่เป็นไรค่ะพี่ หนูอยากให้พี่เก็บไว้ พี่เก็บไว้นะคะ
เออ จะดีเหรอครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยากให้พี่เก็บไว้นะคะ
ก็ได้ครับ ขอบคุณนะครับ
เอาพี่ มาจากไหนอะครับนั่งก่อนพี่นั่งก่อน นั่งครับพี่
ว่าไง
กินหนมไหมครับพี่
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับ
กินหนมไหมไม่ผมจะถามว่าพี่มาจากไหนอะ ผมผมเห็นพี่อยู่แถวนี้มาหลายวันแล้ว
ผมก็ เดินไปแบบนี้ทุกวันเลยแหละครับ
ทำไมครับพี่พี่ไม่มีบ้านเหรอครับหรืออะไรไง
คือก่อนหน้านี้พี่ทำธุรกิจครับ แล้วก็ลูกน้องพี่อะ มันโกงครับ พี่ก็เลย สูญเสียลูกค้าทั้งหมด ธุรกิจของพี่ก็เลยล้มละลาย พี่ก็เลยเป็น เป็นคนที่ ต้องอยู่คนเดียว เพราะว่าลูกเมียของพี่ก็ทิ้งหมด พี่ไม่มีทรัพย์สินหรือสมบัติอะไรหลงเหลืออยู่เลย มันเอาโกงกินบริษัทพี่ไป ลูกเมียพี่ เขาก็พา เมียพี่เขาก็พาลูกพี่หนีไป โดยที่เอาเงินที่เหลือของพี่ทั้งชีวิต เอาไปหมด
อ๋อชีวิตพี่นี่น่าสงสารเลยนะครับผมเสียใจนะครับพี่แต่ว่าขอให้พี่เป็นคนดีในในสังคมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยวันนี้หวยออก
ขอบคุณครับครับผมฮะ
ดูดิ
หวยออกเอาแล้วหวยออกอะไรอ่ะ
เก้าหกเจ็ดสี่สี่
ฮะ ซื้อเก้าหกเจ็ดสี่ห้า
อืม
แม่งเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนผมจะคุ้นๆนะครับ ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ดูก่อน
ได้ครับ
เฮ้ย เอ๊บ เฮ้ย
เฮ้ย
เก้าสี่หกเจ็ดสี่สี่จริงด้วยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยผม
เฮ้ยพี่ถูกไม่ถูกวันที่หนึ่ง
เฮ้ยผมถูกรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ยพี่ดีใจด้วยครับพี่
เฮ้ย
พี่
ขอบคุณครับพี่
ครับเก็บลอตเตอรี่นี้ไว้ดีๆนะครับพี่แล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพักนะครับว่าเป็นของพี่นะครับ
ขึ้นรางวัล
เราจะได้เอาไปขึ้นรางวัลนะครับพี่
โอเคครับ อันนี้ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมครับพี่
ผมไม่แล้วครับพี่
ไม่มีตาจริงๆขอบคุณมากนะครับพี่
ผมดีใจนี่ครับพี่ครับ ครับพี่ครับครับผม
ดีใจด้วยนะคะ
ที่ให้ผมกินขนมในวันนี้
ครับผมครับ
นี่ค่ะหนูซื้อผลไม้มาฝากนะคะ พี่คะ พี่คะ อันนี้ค่ะหนูให้เงินพี่ไว้ให้พี่เก็บไว้นะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่อยากได้ครับ
พี่รับไว้เถอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
งั้น หนูมีลอตเตอรี่ให้พี่ให้พี่เก็บไว้นะคะหนูซื้อเอาไว้เผื่อโชคจะเข้าข้างพี่อะค่ะ
ผมเก็บกินเช้ากินค่ำอย่างนี้ก็ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับนะพี่
ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูอยากให้พี่เก็บไว้พี่เก็บไว้นะคะ
โอ้ จะดีเหรอครับ
ไม่เป็นไรค่ะหนูอยากให้พี่เก็บไว้นะคะ
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย นี่มันคนเก็บขยะเมื่อวันนั้นนี่หว่า คุณมาทำอะไรที่นี่
อ้าว ผมเป็นผู้จัดการบริษัทที่นี่ครับ
อ๋อพี่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับ
แล้วเราคนที่มากับผู้หญิงคนสวยๆที่มาให้อาหารผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาแล้วเราทำอะไรที่นี่อะ
อ่าพอดีว่ามีคนติดต่อให้มาตัดตัดหญ้ารั้วครับ
อ๋อทำที่บริษัทผมนะครับ
ใช่ครับอ๋อที่นี่คือบริษัทของพี่เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผม
อ๋อ
ถ้ายังไงก็ผมฝากดูแลด้วยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ถ้ายังไงก็เรื่องวันนั้นก็ถือว่ามันเป็นอดีตไป
ครับครับพี่ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเจอคนที่นั่งอยู่หน้าบริษัท คนที่เร่ร่อนผมก็ฝากซื้อของกินหรือเอาอาหารมาให้เขาด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการเองครับ
ครับครับพี่
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ไม่น่าดูถูกเขาเลยว่ะ
และในวันนี้ผมกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ชีวิตของผมต่ำที่สุดในชีวิต ถึงแม้กระทั่งการเก็บขยะ และเก็บเศษอาหาร กินประทังชีวิตในแต่ละวัน ทำให้ผมได้รู้ยึดตามหลักแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า เศรษฐกิจพอเพียง
รอวันที่เธออยู่กับเขา
สามพ่วงสองเงื่อนไขทำให้ชีวิตหลังจากนี้ของผม
ตอนจบละครของเรา
รู้สึกว่าผมมีความสุขและแฮปปี้เป็นอย่างมาก
ฉันก็ต้องลา ไม่มีสิทธิ์ไปหวังให้เธอนั้นหันมองมาหวังให้เธอนั้นหันมองมาลำลาแต่รักเธออยู่ดี หน้าที่ของฉันก็จบลง